วันนี้นะคะนำเสนอทางเลือกนะคะ ยางยืดปั้นก้นเด้งค่ะ ลายหินอ่อนนะคะ มีแบรนด์ของพี่รุ้งชื่อว่าพาเซ้งนั่นเองนะคะ วันนี้จะสอนท่าใช้ยางยืดเลยค่ะ ไม่พูดรอช้านะคะ ยางยืดเส้นนี้จะเป็นแรงต้าน ระดับเบานั่นเองนะคะ พร้อมแล้วจัดท่านะคะ ใช้เก้าอี้ในห้องนั่งเล่นเนี่ยแหละค่ะง่ายๆนะคะ เตะขาไปข้างหลังเลยค่ะ งอเข่าเล็กน้อยนะคะ สิบห้า ครั้งค่ะ ต่อข้างนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งเซตค่ะ ทำให้ครบสามเซต อยากเห็นผลไวก็ห้าเซต คนที่สั่งซื้อยางยืดไปแล้ว แนะนำให้ทำเช้าและเย็นนะคะ หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ พี่รุ้งบอกแล้วว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง สูงสุดเต็มที่ สาม เดือน คุณเห็นชัดเจน ขอให้ซื้อไปแล้วใช้ด้วยนะคะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองนะคะ ที่พี่รุ้งชอบมากเลย ก็จะเป็นท่านี้เลยนะคะ เป็น frog bridge นั่นเองนะคะ ท่านี้อย่าทำตอนเพิ่งทานข้าวอิ่มๆนะคะ เพราะเอาท้องเนี่ยกดไว้ที่เก้าอี้ มือจับที่ขาเก้าอี้สองข้างกางเข่าออก นะคะ สิบห้า ครั้ง ถือเป็นหนึ่งเซตค่ะ ผู้ใหม่อาจจะเริ่มต้นที่ สิบถึงสิบสอง ครั้งก่อนก็ได้ มีวินัยค่ะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ นะคะ ท่านี้เรียกว่า reverse frog abduction with banded แรงต้านของยางยืดสลับกันไปนะคะ มากน้อย ท่าที่สามเลยนะคะ พี่รุ้งก็ชอบใช้ท่า hip thrust นั่นเอง นะคะ จริงๆ hip thrust เนี่ยมีมากมายเลย นอนหงายก็ได้นะคะ เอาไหล่แตะที่เก้าอี้ ยกสะโพกขึ้น แล้วก็ขมิบสะโพกหรือว่าเกร็งก้นนั่นเองนะคะ สิบห้า ครั้งถือเป็นหนึ่งเซตค่ะ ทำให้ครบสามเซตนะคะ อยากเห็นผลไวก็ห้าเซต ถ้าอยาก advance นะคะ ปลายเท้าชิด มีเยอะมากเลยค่ะ hip thrust เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น frog เหมือนท่ากบ มีวินัยค่ะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้เยอะๆเลยนะคะ ช่วงนี้เรามาปั้นก้นกัน ไหล่พี่รุ้งบาดเจ็บ นะคะ ซิกแพคก็สำเร็จไปแล้วเนาะ มีวินัยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสนใจยางยืดทักไลน์มาได้เลยนะคะ มีหลากหลายลวดลายให้เลือกเลย สามารถเข้าไปชมแล้วก็กดเลือกซื้อได้เอง มีคำถามก็ทักไลน์ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ให้ชมอีกทีสวยไหมคะ